สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูรีแอ็คเพื่อนในการเล่นเกม ว่าเพื่อนจะบ้วนเราขนาดไหนนะครับ ว่าเขาเทพ เขาเก่ง เขาอะไรอย่างนี้ นี่คือคลิปแรกนะครับ ที่ผมทำ ถ้ายังไงช่วยกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บาย อ๋อ ไป ไป ในตีนัวมัน มีแต่ในโบใต้คลิปได้หรอเลย เนี่ยก็เลี่ยนตะกร้า
เอามันนี้ไปละเอียด
นี่แหละกล้องนะ
นั่นแหละกล้อง
เสร็จแล้วก็พาไปทักไปนะครับ เดี๋ยวไป ตาม ดูต่อไปครับ แล้วกูจะเอาไปไงเนี่ย ไป
น้องเห็นแล้วน้องจะตกใจ เออน้องส่งรหัสของน้องให้เล่นด้วยดิพี่จะเอาไปปั๊มของน้องด้วยไม่ใช่เลยเผื่อทีถ้าเพื่อนพี่เล่นเนี่ยพี่ให้เล่นที่บ้านพี่ เพราะว่าจะได้ปั๊มละ อย่างน้อย เรื่อง42คนเราหาเงินกันได้สบายแล้วนะ พี่จะเก็บ10 ล้านซื้อไอ้นี่อยู่เนี่ยเฟอร์รารี่เร็วกว่านะ เอ้ยโน้ต พี่อยากได้ไอ้รถเนี่ยไอ้ซีดานคันที่เป็นคันเติมบัตร100 กว่าบาทอะไม่ถึง200อะรวมตังค์กับพี่ซื้อบ้าง เลงนะเลงกว่าตำนานอีกบิด260นู่น ได้360ตำนานบิด340เองอะ มากสุดก็350เอาเปล่าเดี๋ยวพี่ได้เติมซื้อรถคันเล็กให้ด้วยเดี๋ยวหวังนี้เดี๋ยวทำงานมีตังค์อยู่ ยังไงก็ค่อยวุ่นกันก็ได้ เพราะพี่รู้ว่าน้องได้ขับแล้วน้องชอบนี่ แต่นี่พี่ถือว่าเป็น ลาดน้อง 40% ลาดพี่ 60% เลย แต่พี่น้องก็รู้ว่าพี่เป็นคนแบบว่าให้บางทีอาจจะให้ทั้ง 100% ก็ได้ เพราะพี่ ใครขอเรื่องพี่ให้คนที่รู้จักกันนานๆไม่หักหลังไม่อะไรแบบนี้พี่ชอบ พอผ่านจุดนั้นมันก็มีแต่ได้กับได้แล้วพี่บอกเลย อ๋อนี่ไงล้อแมวมาแอบอยู่โห หัวแมวหายอ๋อนี่ไง น้องพยายามหาเครื่องแม็กตอนเนี้ยเครื่องเลสกับเครื่องแม็กมีแล้วแต่น้องโอ้โหไปหาสีน้ำเงินมาใส่กาเบียนดีกว่าเอาเปล่าสีน้ำเงินโคตรสวยเลยน้องใส่สีน้ำตาลทำไมวะเนี่ย โคตรลาวเลย เอ้ยอ๋อลืมใส่หัวกะโหลก หัวกะโหลกกลัวมาแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ หาตังค์จากนกยังไงน้องเก็บตังค์ซื้อเครื่องนะ เดี๋ยวพี่จะเก็บตังค์ซื้อเครื่องกันแล้วโอเคป่ะ ไอ้ท่อแม็ก50อ่ะน้องไม่น่าขายเลยนั่นรู้เปล่าถูกนะ ไม่ใช่ถูกๆนะ มาชนเบสสองคนไหวเดี๋ยวพี่เปิดนกให้ด้วยเดี๋ยว
เปิดนุ่งเปิดนอกอะไรกันเนาะ
แล้วมึงเอ้าถ้ามึงเดี๋ยวกูบอกเลยถ้ามึงมาเล่นนั้นนี่น้อง เพื่อนพี่อ่ะมันไม่เชื่อ
ตึงมึงต้องบอกเพื่อนมึงกันเนอะบอก
ไม่น้องน้องน้อง
เออ
เรียกน้องได้เลย
เออเออ
น้องโน้ตน้องโน้ตไม่คือว่าน้องโน้ตมันช่วยมันเป็นเด็กสังกัดกูคนเดียวดี
น้องโน้ต
อยู่กับกูตลอดนะ
โน้ตตีอยู่แบบลุงกันไหมอ่ะ
ไม่ใช่โน้ตอยู่จังหวัดไหนนะ เออกรุงเทพ
อ๋อกูนะโน้ตตีอยู่แบบลุงเลย
ไอ้โน้ตไอ้ตอนโน้ตมึงคนตี <laughs> เฉียดไปเลย
กวนกูเล่นเป็นนี่อย่างแม่เส้น
มึงไปเล่นเป็นแต่ต่ำเวทเลย
เอ้นี่กระจกมึงอย่างแม่
มึงเล่นเป็นแต่ต่ำเวทเอ้า
ตัวมึงอย่างว่าแล้วกู
มึงวิ่งไงที่ 3 200ก่อนนะจังหวะนี้
อืม
นะกูให้มึงเอามันตันทำเลยว่ะ
อ่ะ เออก็กูตามเลยที่ว่า
เป็นไปไม่ได้ผมมันตันแค่ทำเลย
โอ้ มึงเบื่อ
อ้าวมันมีบอก
อืม
โน้ตแนวไหน30พี่อยู่เซิร์ฟเดิมเลย
น้องโน้ตอย่าไปเชื่อมันมากมันหลอกให้น้องโน้ตเติมแล้วมันก็ชิ่ง มันทำมาหลายคนแล้วมันต้องตุน
เออ นี่กูให้จากอีเมลเห็นไหมมันไปเปลี่ยนรัดกูอย่างได้เลยใช่มันไม่เปลี่ยนเออกูว่าใจมันขนาดนั้น มันไม่กู
มึงกันหลอดจังว่าอยู่เลย
มันยืมตังกูมันให้กูนะ
เออ
เออที่กูเอาคืนมันนะ ใจมันต้องหนักลิ่งจริงไงเกิดกูเช็คเลยเผื่อมันโยนในไอ้คลาสกูไอ้โน่นมาบอกกูมันเลย กูได้ยินในโทรศัพท์ว่าเออแฮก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 
อืม กูไม่รู้เรื่องเลยนี่ถ้าของเกม
ใช่ไหมไม่ตอนนั้นกูนั่งอยู่ถึงไอ้โน้ตเป็นเตี๋ยวหัวหรอกูเข้าใจเลยว่าไอ้โน้ตมันพูดอะไรไม่ได้ว่าจะไม่รัดปีกูแม่ไม้เกลละในใจนะในใจมันนั่นแต่กูฟังอยู่
ก็จบ เออ
ซึ่งไปไอ้โน้ตมันพูดแบบนั้นใช่ไหมซึ่งโน้ตมันก็สารภาพบอกกูตึกกูก็หลับตื้อใจมันเลยจะไม่มันไม่ทรยศกูพุทถ้ากลุ่มเกมกูทุกทรยศมาเยอะกูเช็คคนนอกนี่
เนี่ย อืม ตั้งของเกมกูไม่รู้เรื่องเลยนี่ เออ แต่มึงอ่ะมึงเจอจะเจอมีเต้เหรอ
มันกูเจอมิตรเทไปสองคนมิตรเทที่ว่าชิงครับกูเห็นไหมเมื่อน้องฟิล์มมัน
จริง เหมือนแกนะ
น้องฟิล์ม
เจ๊
น้องฟิล์มเอาครับกูไป ยาก หัวครับ พี่ชื่ออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย เออดูอัน เหี้ยกูเล่นกับคนในกิ้วอยู่แป๊บหนึ่ง
คนในคิวไปแล้วมึงจีบก็ไปเด็กเดียวมึงอย่าบอกกูไม่ได้ยิน
ไอ้เหี้ยแล้วก็บอกมีลูกมันแล้วนะเพื่อ
เออมึงรู้เพื่อก็มีรู้กันมึงไม่ได้จีบ
แล้วก็ว่ามีลูกมีผัวแล้วทำไงได้วะโจ๊กก็น่าสนใจนะวิวยี่ห้า
เโจ๊กก็น่าสนใจนะเว้ยยี่มา
เอ มาดูหน่อยเช่น ไม่ใช่วิวมาอายุ25 ปีซึ่งเขา
เออเนอะเว้ยยี่มา
เกือบ30แล้ว
เอางั้นนะ
แต่นะแต่อยู่ดีไหม
อยู่ดีหรือว่าอยู่นะ
ใช่
ได้เลยได้
ไว้ยบ รุ่นนึง
ไอ้เหี้ยยับหลุนมัวแม่
เดี๋ยวมาจะพูดไม่เล่นนั่นเดี๋ยวกูจิ้มหน่อยกี้มันก่อนยบรุ่น กูได้เด็กกลุ่มเทปมาช่วยเนี่ยอยู่ลาดบุรี ชวนกูไปสวิงกิ้งเนี่ยเป็นนักไงนี่ โทรมาเลยกันจริงบอกมานี่เลย
ไอ้เด้อกูเลยมึง
ไม่ได้ตังกันนะไม่ได้ตังไปแต่กูไม่ไปกูเสียมันคนป่าไป เข้าใจไหมกูเสียกระเทยวันกูเวงกระเทยกูเสีย
อืม
ทุกเปลี่ยนแม่มล้อ